หนูรู้สึกปลอดภัยรู้สึกที่จะแบบคุยกับเขาได้แล้วเขาก็เปิดใจแชร์เรื่องความอ่อนแอของตัวเองกับหนูอะไรเงี้ยหนูรู้สึกตั้งแต่วันนั้นอ่ะเหมือนหนูเชื่อใจเขาไปเลยอ่ะ
อืม
เออตั้งแต่วันนั้นมันรู้สึกเหมือนแบบ อะไรก็ตามที่เราบอกคนอื่นไม่ได้หรือเรารู้สึกอย่างเงี้ย ไม่รู้หนูรู้สึกว่าหนูบอกพี่ได้ อืมแล้วก็
อ่ะโอเคโอเคโอเค
เอาแล้ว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 
ไปซะละ
เอาแล้ว
ไม่หนูรู้สึกว่า หนูปลอดรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่แบบอยู่กับพี่
ครับ
อืม
ดีมาก
เวลาไปไหนที่พี่มารับอะไรเงี้ย หนูรู้สึกว่าใครมันจะมาทำให้หนูแบบนี้อีกเออใครวะเพื่อนคนไหนมันจะมาทำให้เรามันมีแค่ไม่กี่คนจริงๆ
ใครวะ
ผมก็ดีใจดีใจที่แบบว่าเราเราได้เจอกันในช่วงเวลาที่มัน ผมว่ามันก็เป็นเวลาที่เหมาะเจาะสำหรับผมนะหมายถึงว่าที่ได้เจอเขาเป็นช่วงเวลาที่ผมแบบ อาจจะไม่พร้อมไม่ได้มีความสุขหรือไม่ได้มีอะไรเงี้ยแต่เขาก็เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นผู้ร่วมงานที่แบบทำให้เรา มีความสุขมากขึ้นมีสีสันมากขึ้นในชีวิตอะไรเงี้ยแบบแบบว่าไม่ ไม่เศร้าไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจที่ยังมีแบบมีภาพที่แบบต่อมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากที่ที่ที่เราได้มาเจอกันแล้วก็เป็นพี่น้องที่รักกันอะไรเงี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อนุกดดันเลยทีเดียว
อันนี้ไอ้ไอ้ยูโดมัน
เอาแล้วแล้วเอาแล้ว
set standard ไว้สูงด้วยคราวนี้ อ่ะคุณมีอะไรอยากจะบอก
อุ้ย
เออเอาจริงป่ะไม่เคยพูด
เอ่อเพื่อนคนนี้
ไม่เคยคิดไม่เคยพูดเลยเออ
กันอย่างนี้เลยเนาะเออไม่เคยเลยอ่ะไม่เคยเลยอ่ะอ่ะถ้าให้พูดถึงความทรงจำที่หนูมีกับพี่เลยนะคือวันที่แบบเราถ่ายละครอ่ะแล้วเหมือนตอนนั้นพี่เศร้าใช่ป่ะพี่แบบนั่งเศร้าๆใช่ป่ะแล้วหนูไปนั่งข้างๆเขาแล้วเราเหมือนแบบได้แชร์กัน
เออ
ได้แชร์ความรู้สึก กันทั้งสองคนแล้วมันเหมือนแบบหนูได้เล่าเรื่องที่หนูไม่เคยบอกใครเรื่องแบบเรื่องเพื่อนหนูที่หนูเคยเสียเพื่อนสนิทไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูแบบแชร์กับเขาหนูไม่รู้ทำไมวันนั้นหนูเลือกจะแชร์วันนั้นยังไม่ได้สนิทกันมากด้วยเนาะแต่แค่หนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกปลอดภัยรู้สึกที่จะแบบคุยกับเขาได้แล้วเขาก็เปิดใจแชร์เรื่องความอ่อนแอของตัวเองกับหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกตั้งแต่วันนั้นอ่ะเหมือนหนูเชื่อใจเขาไปเลยอ่ะ
อืม ใช่ใช่
อืม
เออตั้งแต่วันนั้นมันรู้สึกเหมือนแบบ อะไรก็ตามที่เราบอกคนอื่นไม่ได้หรือเรารู้สึกอย่างเงี้ย ไม่รู้หนูรู้สึกว่าหนูบอกพี่ได้ อืมแล้วก็
อ่ะโอเคโอเคโอเค
เอาแล้ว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 
ไปซะละ
เอาแล้ว
ไม่หนูรู้สึกว่า หนูปลอดรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่แบบอยู่กับพี่
ครับ
อืม
ดีมาก
เวลาไปไหนที่พี่มารับอะไรเงี้ย หนูรู้สึกว่าใครมันจะมาทำให้หนูแบบนี้อีกเออใครวะเพื่อนคนไหนมันจะมาทำให้เรามันมีแค่ไม่กี่คนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
ใครวะ นี่ไง บอกแล้วมันก็ดีมีกันและกันแบบนี้เป็นเพื่อนมันเป็นที่พึ่งพาซึ่งกันและกันดูแลกันอันนี้เป็นหน้าที่ที่อันนี้อาจจะเป็นเคสตัวอย่างได้เลยนะว่าเพื่อนสองคนทำยังไง
เพื่อนไม่ต้องมีเยอะก็ได้แต่ขอให้เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่ที่เขาเรียกว่าไว้ใจกันรู้ใจกันช่วยเหลือกันเมื่อยามที่เราทุกข์นะ
เหมือนพี่กับผมอะวันไหนที่พี่ไม่เหลือใครแล้ว
ใครใครเพื่อน ใครเพื่อน
วันนั้นอะแค่พี่ยิ้มให้ผมอะผมเตะปักเลยไม่ต้องห่วงเครื่องช่วยหายใจพี่ไม่ต้องทนต่อไปผมเตะปักผมเตะปักให้ผมดึงสายทุกอย่างพี่พี่อย่าทนอยู่ต่อไปพี่โน่
อ่ะ โอเค โอเค เช่นการเล่
ครับ
วันใดที่ไม่มีใครอยู่เคียงข้าง
ครับ
ยามนั่งอยู่ก็จะเข็น
เห็นไปไหน
เข็นให้ทุกวัน
ลี่อยากโพสที่ทางม้าลายใช่ไหมไปสิ
ครับผม ไปไปถ่ายผาซ่อนแก้วที่เขาค้อกันไหม
<laughs>